มารถที่จะประคับประคองเครื่องบินลำนี้สามารถ ลงจอดได้ 737 MAX นะครับ 9 เป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกานะครับและการเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวนะเกิดเหตุซ้ำซ้อนสหรัฐอเมริกาพยายามเลี่ยง นะครับที่จะไม่ให้มีการระงับเครื่องบินดังกล่าวแต่หลายประเทศก็มีการระงับไปแล้วจนถึงขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนฮะซึ่งใครอยู่ในเที่ยวบินลักษณะเช่นนี้ฮะก็คงจะเสียวสันหลังวาบเลยทีเดียว สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนฮะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว V6 News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศนะการต่างประเทศมีเรื่องร้อนๆหลายเรื่องที่น่าสนใจ ก็สวดมนต์กันทั้งลำครับปรากฏว่า Alaska Airlines ปรากฏว่าผนังหน้าต่างหลุดผุกลางอากาศนะฮะต้อง บินลงอย่างฉุกเฉินนะฮะเครื่องบินของสายการบิน Alaska Airlines ซึ่งผู้โดยสารจำนวน 177 คนต้องลงจอดฉุกเฉินที่รัฐโอริกอนนะครับโดยผู้โดยสารเล่าว่าชิ้นส่วน ลำตัวเครื่องบินบริเวณด้านหน้าบานหนึ่งนะเกิดหลุดผุกลางอากาศหลังจากที่ take off ได้ไม่นานก็สิ่งของต่างๆก็ ปรากฏว่ากระจัดกระจายพุ่งออกจากเครื่องบินในขณะที่กระสันสงครามฮะเกาหลีเหนือก็รัวยิงใหญ่อีกชุดนะทั้งหมด60 ลูก แถวแถวใกล้เกาะกรุงโซล1วันหลัง สองฝ่ายฮะซ้อมรบด้วยกระสุนจริง กองทัพเกาหลีเหนือรัวกระสุนปืนใหญ่ราว600นัดนะครับใกล้กับเกาะ ยอนพยองนะครับ1วันหลังจากสองฝ่ายทำการซ้อมรบกระสุนจริงในพื้นที่เดียวกันนี้ซึ่ง อยู่ใกล้ชายแดนทางทะเลที่เป็นข้อพิพาทระหว่างสองชาติ ในขณะที่มีการผวานะครับซ้ำรอยที่ สหรัฐอเมริกา สั่งห้ามเครื่องบิน Boeing 737 MAX นะครับนายหลังผนังหลุดกลางอากาศหวิดเกิดโศกนาฏกรรม หน่วยงานควบคุมกฎระเบียบด้านความปลอดภัยทางอากาศของสหรัฐอเมริกาได้มีการแถลงสั่งงดบินเครื่องบิน Boeing 737 MAX 9 บางส่วนฮะ ระหว่างการสืบสวน1วันหลังจากเกิดเหตุผนังและหน้าต่างของเครื่องบินลำนี้เกิดหลุดออกมาระหว่างที่บินอยู่เหนือรัฐโอเรกอนทางตะวันตกของประเทศ ในขณะที่นายกรัฐมนตรีของอิรักก็ลั่นจะไล่ทหารของสหรัฐอเมริกา พ้นประเทศ แค้นโจมตีสังหารในกรุงแบกแดด โมฮัมหมัดเชียอันซูดานีนายกรัฐมนตรีของอิรักให้สัญญาว่าจะเริ่มกระบวนการขับไล่กองกำลังพันธมิตรนานาชาติพ้นจากอิรัก ตามหลังปฏิบัติการโจมตีทางอากาศของสหรัฐอเมริกาหลังสังหารผู้บัญชาการระดับสูงรายหนึ่งของกลุ่มติดอาวุธในกรุงแบกแดดในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวาระครบรอบ 4 ปีการลอบสังหารนายพลกอเซมสุไลมานีแห่งกองกำลัง พิทักษ์ปฏิวัติของอิหร่านนะครับในขณะที่ รวบ ชายผลักผู้หญิงนะครับตกชานชาลารถไฟในกรุงโตเกียวนะครับอ้างอยากใช้ชีวิตในคุก ชายวัย 39 ปีรายหนึ่งถูกจับ โทษฐานผลักผู้หญิงที่ไม่รู้จักมาก่อนตกจากชานชาลาลงสู่รางรถไฟที่สถานี JR นะครับชินากาวะในกรุงโตเกียวเจ้าตัวอ้างอยากใช้ชีวิตที่เหลือในคุกขณะที่เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นไม่กี่วัน หลังจากสตรีคนหนึ่งก่อเหตุไล่แทงผู้คนโดยสารคนอื่นได้รับบาดเจ็บในหลายรายในเมืองหลวงของญี่ปุ่นเช่นกันนะครับในขณะที่คิมจองอึนก็มีการส่งสารแสดงความเสียใจ ญี่ปุ่นแล้วก็อิหร่านหลังเกิดแผ่นดินไหวนะครับโดนโจมตีพิธีรำลึกของนายพลสุไลมานีนะครับโดนสหรัฐอเมริกาลอบสังหาร ดับยอดเสียชีวิตทั้งแผ่นดินไหวพุ่งตอนนี้ก็128ราย นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์ AP AFP รายงานตรงกันนะครับประธานาธิบดีคิมจองอึนแห่งเกาหลีใต้ ขออภัยฮะประธานาธิบดีคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือ ได้ส่งสารแสดงความเสียใจมายังญี่ปุ่นและอิหร่านหลังแดนอาทิตย์อุทัยนะครับล่าสุดเสียชีวิต แต่128คนจากเหตุแผ่นดินไหวประชาชนยังอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าใช้ขณะที่อิหร่านปรับยอดการเสียชีวิตจากการโจมตีของนายพลกอเซมสุไลมานี ซึ่งผ่านมาอยู่ที่91รายฮะสำหรับการเสียชีวิตครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในช่วงปีใหม่นะฮะปีใหม่กับปีมังกรในขณะที่ซ้ำร้ายผู้ประสบภัยญี่ปุ่นฮะเจอหิมะตกหนักฮะ ยอดตายตอนนี้ก็ทะลุเกิน100ยอดผู้เสียชีวิตที่รับการยืนยันจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงในปีใหม่ของญี่ปุ่นนะฮะแต่ระดับ101 110 คนแล้วนะครับในขณะที่การค้นหาผู้รอดชีวิตในซากปรักหักพังของอาคารต่างๆ ที่พังถล่มลงมาสู่วันที่ 6 ท่ามกลางคำเตือนว่ามีโอกาสเกิดหิมะตกหนัก ในแถบประสบภัยในช่วง 1-2 วันข้างหน้า ในขณะที่งามหน้าฮะทำเนียบขาวเฉ่งฮะรัฐมนตรีกลาโหมของสหรัฐอเมริกาแอบปกปิด เข้า ICU นานไม่ต่ำกว่า 3 วันแต่ปิดไม่ให้รู้ สำนักข่าว AFP รายงานว่ากระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกาโดนวิพากษ์วิจารณ์หลังแอบปกปิดการเข้าโรงพยาบาลของรัฐมนตรีกลาโหมลอยออสตรินนะครับไม่ให้ร่วงรู้หลังอยู่โรงพยาบาลนานไม่ต่ำกว่า 3 วัน เจ้าตัวออกมายอมรับทำผิดจริง AFP รายงานว่ารัฐมนตรีกลาโหมลอยออสตินนะครับออกมาแสดงความรับผิดชอบที่ไม่ได้เปิดเผยการรักษาอาการป่วยล่าสุดตามรายงานเปิดเผยว่า แม้กระทั่งเจ้าที่ทำเนียบขาวระดับสูงและประธานาธิบดีโจไบเดนยังไม่รู้เรื่องว่าเขาป่วยและไม่สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้ทั้งนี้พบว่าเพนทากอนรอจนถึงค่ำนะครับวันศุกร์ที่ผ่านมาเพื่อที่จะประกาศการป่วยของออสตินวัย 70 ปี นั้นเข้ารักษายังโรงพยาบาลนาน 4 วันก่อนเข้าสู่ภาวะอาการป่วยซ้ำซ้อน มาหลังจากที่กระบวนการทางการแพทย์แบบทางเลือกละเมิด ฐานขั้นตอนในช่วงเวลานั้นซึ่งสหรัฐอเมริกากำลังผจญกับปัญหาในตะวันออกกลาง นะครับอีกเหตุการณ์หนึ่งก็นักวิทยาศาสตร์นะครับการทหารนาวีปักกิ่งนะครับเหนือชั้นใช้เทคโนโลยีแฮก ระบบเรดาร์ทหารนะครับแล้วก็เรือชาติตะวันตกเป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กบฏฮูตีต่อสู้สหรัฐอเมริกาในทะเลแดง สำนักข่าวเอเจนซี่รายงานว่าฉงเจียงนะครับนักวิจัยมหาวิทยาลัยทหาร การบินนาวีจีนนะครับใช้เทคโนโลยีแค่คอมพิวเตอร์ แล็ปท็อปและเสาอากาศแฮกระบบเรดาร์ทหารตะวันตกนะครับเรือรบและ เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าสำหรับติดตามเรือสินค้าชี้กลายเป็นแต้มต่อให้กบฏฮูตีปล้น สัญญาณเรดาร์จากศัตรูสู้เรือรบสหรัฐในทะเลแดง หนังสือพิมพ์เช้า South China Morning Post นะครับรายงานว่าทีมวิจัยกล่าวว่าเทคโนโลยีใหม่นี้สามารถใช้สัญญาณจากเรดาร์เรือรบหรือแม้กระทั่ง เครื่องบินเตือนภัยล่วงหน้าจากประเทศอื่นในการติดตามเรือสินค้า ได้ ประเด็นที่น่าสนใจฮะสงครามที่กำลังเกิดขึ้นในตะวันออกกลางกำลังบานปลายการบานปลายที่เกิดขึ้นฮะมีการโจมตีงานศพของนายพลสุไลมานี นะครับซึ่งมีคนเสียชีวิตตอนนี้ก็91รายนะครับในขณะที่ทางกลุ่มไอซิสนะครับก็ออกมายอมรับว่าเป็นผู้ลงมือก่อการในขณะที่อิหร่านยืนยันว่าเป็นฝีมือของทาง อิสราเอลและทางฝั่งสหรัฐอเมริกาสถานการณ์จนถึงขณะนี้บานปลายนะครับจนถึงขั้นอิรักประกาศที่จะไล่ทหารสหรัฐอเมริกา ออกจากประเทศหลังจากไปทำการแบ่งแยกประเทศฆ่าประธานาธิบดีของ อิรักนะครับสถานการณ์ในตะวันออกกลางยังคงบานปลายและหนักหน่วงอย่างต่อเนื่องในขณะที่ฝั่งยุโรปนะครับรัสเซียยังคงถล่มยูเครนอย่างต่อเนื่อง แต่ประเด็นที่น่าสนใจฮะก็เป็นเครื่องบิน 737 นะครับซึ่งเป็นเครื่องบิน 737 ซึ่งปรากฏว่าตอนนี้เป็น 737 MAX 9 นะครับที่ปรากฏว่าไปก่อเหตุแล้วก็มีเหตุหลายต่อหลายครั้งนะครับรวมทั้งการตกเครื่องบินลำนี้เนี่ยสร้างความรุ่นนี้เนี่ยสร้างความแตกตื่นนะครับให้กับประชาชนนะรอบนี้ก็ก่อนหน้านั้นก็ตกไปหลายรอบนะรอบนี้ก็หนักหน่วงนะครับปรากฏว่าจู่ๆก็หน้าต่างก็หลุดออกไปนะครับผู้โดยสารก็รายงานว่าคิดว่าจะไม่รอดชีวิตแล้วนะครับข้าวของต่างๆที่อยู่ในเครื่องบินก็ถูกดูดออกไปนอกเครื่องบินเหมือนในหนังเอาไว้ง่ายนะแต่ว่านักบินก็สามารถที่จะประคับประคองเครื่องบินลำนี้สามารถลงจอดได้ 737 MAX นะครับ9เป็นเครื่องบินที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกานะครับและการเกิดเหตุลักษณะดังกล่าวนะเกิดเหตุซ้ำซ้อนสหรัฐอเมริกาพยายามเลี่ยงนะครับที่จะไม่ให้มีการระงับเครื่องบินดังกล่าวแต่หลายประเทศก็มีการระงับไปแล้วจนถึงขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบสวนฮะซึ่งใครอยู่ในเที่ยวบินลักษณะเช่นนี้ฮะก็คงจะเสียวสันหลังวาบเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโกโหตุ มหาวชิราลงกรณ์ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงถวันสืบราชไอสูรเจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินครา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน